ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวอะไรไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มาถอดตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรก ถอดออกก่อนนะครับ ครับ แรกถอดออกแล้วก็ มันจะมีตรงนี้นะครับ จะทำการถอดตรงนี้นะถอดตรงนี้ออก ตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าหลอดไฟเสียหรือเปล่านะ มันจะมีตรงนี้นี่ น็อตตรงนี้ จากนั้นเราก็ ถอดออก ปึ๊บนี่ถอดออกครับ เก็บไว้ โอ้ดูครับ นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะ หลอดสีดำเลยครับดำเมี่ยมเลยเดี๋ยวเราเช็คไอ้หลอดนี้ขาดแน่นอน แต่เราจะมาเช็คตรงนี้ว่าทำไมไม่ติดนะครับ นี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูอะไรเก่านะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมมันไม่ติด นี่ครับ พอดีผมมีตัวเก่าที่ว่าเก็บไว้ตอนที่เปลี่ยนนะครับ ลองมาแกะดู กันว่า แล้วก็แกะตรงนี้ ครับ นี่ เราก็จะได้ หลอดครับหลอดเก่านะ อันนี้หลอด ครับ หลอดเก่ายังดีอยู่เลยครับนี่ครับ จานไฟเก่าหลอดเก่ายังดีอยู่เลยครับ ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ถ้าเกิดของเก่ามันจะมีนี่ครับนี่สัญลักษณ์ตรงนี้นะนี่ จะเขียนว่า12 โวลต์ 21 ทับอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะลอง ผมก็จะถอดเลยครับ ถอดเอานี้ก่อนเอาหลอดนี้ก่อน หลอดไฟหรี่กับหลอดไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายกับไฟเบรกใส่ดูก่อน ท้ายกับหลอดไฟเบรกนะครับ นี่ครับใส่แล้ว ครับ นี่ทำความสะอาดนะครับเช็ดหน่อยนึง นี่ครับ อันนี้ มันจะเป็นไฟถอยนะครับท่านผู้ชม ไฟถอย นี่จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยวนะครับลองดู นี่ก็ใส่ลงไป ครับ นี่หลังจากใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะพึ่งครอบนะครับ ให้ลองก่อน นะให้ลองก่อน ครับ ดูแจ็คนะครับแจ็คให้ตรง แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับมันมี5แจ็คเราก็จะแต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ฉีดตัวนี้สเปรย์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ทำความสะอาด นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เสียบลงไป นี่ครับ อันนี้ดูก่อนนะผมจะไปลองก่อนนะครับนี่ ครับไปลองตรงที่ว่า ตรงเนี้ยเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรก ส่วนตัวนี้เป็น ไฟถอยนะส่วนตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวผมจะลอง ดูไฟเลี้ยวก่อน นี่ครับ ไฟเลี้ยวติดนะ
ไฟข้างล่างติดสองอันเลย เนี่ยติดข้างล่างสุดเหมือนเดิม สองข้าง สว่างกว่าเดิมมาก ไฟเลี้ยวก็ทั้งสองข้างบนสุดกับข้างล่างสุด ข้างบนสุดติดอันเดียว อีกข้าง อันนี้ก็ติดเหมือนกัน ติดตรงกลางติดสองข้างเลย
นี่ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบแล้วเราก็ค่อยประกอบเข้าไปนะครับครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงออกก่อนมาก่อนนะครับ นี่ครับ ให้ดึงออกมาก่อนนะ ถ้าประกอบไปเลยมันก็จะ อันนี้อยู่นะครับมันก็จะยากอยู่ ดึงมาก่อนปึ๊บ หลังจากนั้น ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ลูกใส่ยางนะครับใส่ยางกันน้ำนะครับ ครับตามรอยเดิมมัน ยางกันน้ำก่อนกันฝุ่นกันน้ำ ครับ นี่นะ อย่างนี้ปุ๊บ ครับ เราก็จะต้องใส่ ตัวนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบตรงนี้นะครับ นะครับ ก็กดลงไป นี่ครับ กดไป นี่ ให้มันเข้านะครับ ดูตามมุมเนี้ยตามเนี้ยให้มันเข้า แล้วก็ใส่น็อต ปุ๊บ ล็อกไว้ละเห็นไหม ไว้ละ ครับ ต่อไปเราก็ประกอบนะ ประกอบ ยังไง ครับเราก็เสียบปลั๊กลงไปนะครับ ปลั๊กลงไป นะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มันจะมีที่เก็บ ปลั๊กนะครับตรงนี้ นี่ครับที่เก็บปลั๊ก ตรงนี้ นั้นเราก็ ใส่ ดูให้ตรงรูนะครับ เราก็ใส่น็อตลงไป ลงไปนะครับ นี่เราก็จะพึ่งไข่นะครับ พึ่งไข่ให้มันหมดนะครับ เราใส่ให้ครบทุกตัวก่อน ใส่ทุกตัว ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับเห็นไหมครับว่า เราก็สามารถจะ ทำการ เช็คแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟของเราเองได้ครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็ดีนะครับนี่ครับ เป็นน้ำยาฉีดคอนแทคก็ใช้ในการฉีด ปลั๊กต่างๆ บางท่านอาจจะว่าเอ้ยอันเนี้ยมันง่ายๆ ครับใช่ครับมันง่ายสำหรับบางคนบางท่านครับ แต่ สำหรับบางคนก็ยากครับจะต้องไปเสียเงิน ถ้าได้ดูคลิปของผมก็จะช่วยว่า เราก็สามารถทำเองได้แล้วก็ช่วยประหยัดเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ